ก็มีการจัดงานของดีอำเภอบ้านหลวงประจำปี 2566 ครับ ประชาสัมพันธ์ของดีของอำเภอเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวและก็การกระจายรายได้สู่ชุมชนครับ ที่นี่เลยครับที่สนามหญ้าหน้าที่ว่าการอำเภอบ้านหลวงจังหวัดน่านนะครับนายวิบูลย์แววบัณฑิตครับผู้ว่าราชการจังหวัดน่านครับเปิดงานของดีอำเภอบ้านหลวงประจำปี 2566 มุ่งประชาสัมพันธ์ของดีของอำเภอครับกระตุ้นการท่องเที่ยวกระจายรายได้สู่ชุมชน โดยมีนายนพรัตน์ถาวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านนะครับแล้วก็ส่วนราชการเข้าร่วมพิธีครับ
สำหรับงานของดีอำเภอบ้านหลวงประจำปี 2566 ได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะ เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ของดีอำเภอบ้านหลวงให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย กระตุ้นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ เพิ่มโอกาสการกระจายรายได้สู่ชุมชน ซึ่งกิจกรรมต่างๆนะคะ ก็ประกอบไปด้วยการประกวดผลผลิตทางการเกษตร การประกวดธิดาบ้านหลวง การประกวดนางงามมะขามเกิ้มค่ะ การแสดงทางศิลปวัฒนธรรม การจัดแสดงบูธของดีตำบลต่างๆนะคะ รวมไปถึงนิทรรศการจากหน่วยงานราชการและโรงเรียนในพื้นที่ รวมไปถึงการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งเป็นต้นค่ะ